ไปดูกันต่อครับปิดท้ายกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราเริ่มเข้าการเมืองเข้มข้นนะครับเพราะว่าเช้านี้มีสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับตอนตีห้าสี่สิบห้านาที มีกลุ่มชายฉกรรจ์ขึ้นมายึดรถเมล์สายสองสองคัน รถหมายเลขสี่ศูนย์สองสามหนึ่งกับสี่ศูนย์สองสามแปด กลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ยึดรถเมล์สายสองสองคันแล้วเอาไปจอดขวางถนน บริเวณสะพานช้างโรงสีใกล้ๆกับท่าปากคลองตลาด ผู้เห็นเหตุการณ์อ้างว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ใช้อาวุธปืนบอกให้คนขับรถลงจากรถ หลังเกิดเหตุพนักงานขับรถไปแจ้งความที่สน.พระราชวัง
ค่ะ
หกโมงครึ่งที่ผ่านมายึดเพิ่มอีกหนึ่งคันหมายเลขสี่ศูนย์สองสองหก
ล่าสุดขสมกรายงานไปที่รัฐมนตรีชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมนะคะว่าตอนนี้ได้คืนมาแล้วหนึ่งคันโดยทางขสมกแจ้งว่าให้ทหารช่วยเจรจาให้ค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะก็แปลว่าเมื่อเช้าตีห้าสี่สิบห้าเกิดเหตุการณ์ยึดรถเมล์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อครับเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ